ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ จักรินฟาร์มนะครับที่อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ก็ เรามีนัดส่งเป็ดนะครับที่นี่นะครับก็ลูก เป็ดสาวก็กำลังเดินทางใกล้จะถึงละนะครับ ที่กำลังเห็นอยู่นี้ตรงนี้ก็จะเป็น ใน โซนของห้องไข่นะครับก็ ทางฟาร์มก็ได้เตรียม เป็น ฟางนะครับสำหรับ รองห้องไข่นะครับ ตรงมุมนี้ก็จะมีเป็นเตรียมเอาไว้เป็นไม้นะครับ ตรงนี้ จะเป็นไม้ เป็นไม้กระดานนะครับกันเป็น ห้องไข่ตัวนี้ก็จะเป็น รางอาหารหมูเดิมก็จะเป็นรางไข่เหมือนกันนะครับ ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับครึ่งละ 1,500 ตัวนะครับก็รวมหลังนี้ก็จะ เลี้ยงทั้งหมด 3,000 ตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรางอาหารเช่นเดียวกันนะครับ และนี่ก็ใส่อาหาร นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรางน้ำ นะครับให้เป็ดได้มากินน้ำ ได้ เล่นน้ำคลายร้อนได้ด้วยนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น ตะข่ายลวดนะครับ จะเห็นว่าด้านนอกก็มีการไถปรับที่นะครับเดี๋ยวจะสร้างโรงเรือนอีก2หลังนะครับสำหรับเป็ดชุดต่อไป นะครับที่จองไว้ รวม 15,000 ตัวนะครับ เป็นเป็ดสาว CP Super นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกลอย อัตโนมัตินะครับก็ถ้าเกิดว่าน้ำได้ระดับก็จะตัดเองนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถถอดท่อ PVC ออกเพื่อเป็นการ ระบายน้ำนะครับล้าง ทำความสะอาดทุกๆเช้านะครับ ตอนเช้า ก็จะมี ทีมงานมาเทอาหารไว้รอนะครับ แล้วก็ล้างน้ำเติมน้ำไว้รอฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จะเปิดประตูให้ น้องเป็ดเนี่ยออกมานะครับ ออกมา พอตอนกลางคืนเราก็จะ เปิดประตู ให้เป็ดเข้าไปไข่นะครับ ซึ่งตอนกลางวันเนี่ยเราก็จะปิดไว้นะครับ ไม่ให้เข้าไปเล่น เดี๋ยวข้างในจะเปื้อนนะครับ ฟางก็ค่อนข้าง หนานุ่มเลยนะครับ โอเค ครับ อันนี้ก็เพิ่งลงเสร็จ ครึ่งแรกนะครับ ก็คือ 1,500 ตัว นะครับ ก็ฝั่งนี้มีอุบัติเหตุนะครับ ขาเจ็บ 2 ตัวก็คิดตัง ตามจริงนะครับ ก็เคลมให้ตามจริงนะครับ เป็ด ก็จะเป็น 1,498 นะครับ ฝั่งนี้ ครับก็มาถึงก็ให้กินน้ำก่อนนะครับ ให้เขาได้ คลายเครียดนะครับ คลายร้อนด้วยนะครับ ก็โชคดีตอนนี้ก็ เมฆฝนลมฝนก็กำลังมา ก็อากาศก็เริ่มดีขึ้นนะครับ จากตอนแรกที่มาถึงก็อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ แล้วก็พยายาม รีบลงเป็ดให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าระหว่างที่ รถจอดเนี่ย เป็ดจะร้อนนะครับ เดี๋ยวจะเครียดแล้วก็อาจจะ ปรับตัวช้านะครับ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้อง รีบเอาเป็ดลงจากรถให้เร็วที่สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลงต่ออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับ อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งลงเป็ดเสร็จเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะลงฝั่งนี้อีก 1,050 ตัวนะครับ ก็มี ขาเจ็บฝั่งนี้อีก 3 ตัวนะครับ ก็จะเหลือฝั่งนี้ 1,497 ตัวนะครับ ฝั่งนู้น 1,498 ตัวนะครับ ก็ดิฟกันอยู่ฝั่งละตัว อยู่ตัวเดียวนะครับ ก็ตอนเพิ่งมาถึงนี่เรายัง ไม่ให้กินอาหารนะครับ จะให้เขาพักเหนื่อย กินน้ำ ปรับสภาพร่างกายนิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยให้กิน แล้วก็จะให้กินแค่น้อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะ โชกอาหารนะครับ เดี๋ยว ให้กินน้อยๆก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยๆปรับสภาพก็ค่อยปรับให้กินเพิ่มขึ้นทีละนิดนะครับ ช่วง 2-3 วันแรกนะครับ เขาเปลี่ยนอาหารด้วยนะครับ เปลี่ยน มีความเครียดจากการเดินทางนะครับ ก็จะยังกินอาหารได้น้อยนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ ปรับสภาพได้เขาเริ่มไข่ก็จะเริ่มกินไต่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ให้คุ้นชินกับ รู้จักที่กินน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะไล่เข้าไปข้างในข้างในดูเหมือนจะ อาจจะเหมือนว่ามีฟางหนาไปนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับอันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าเป็ดเนี่ยพฤติกรรมการเดินเขาก็จะเดินแบบ เดินย่ำนะครับไม่ได้เขี่ยเหมือนไก่นะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าไข่จะ หาไข่ไม่เจอนะครับเดี๋ยว 2-3 วันในเรียบวัน2วันในเรียบเลยนะครับ จะเป็นแผ่นเรียบเลยดังนั้นไข่ไม่ต้องกลัวว่าจะหาไม่เจอนะครับเจอแน่นอน นะครับ โอเค เดี๋ยวผมอาจจะแนะนำให้เอาตรงกลางที่ไม่ใช่รังไข่เนี่ยเอาฟางออกนิดนึงก็ได้นะครับแต่ว่าใส่ฟางเฉพาะตรงที่เป็นรัง นะครับอาจจะหนาอาจจะสิ้นเปลืองไปนิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้มีปัญหานะครับ โอเค แล้วฝั่งนี้ก็ เริ่ม สบายตัวแล้วนะครับ ก็เล่นน้ำ คลายร้อน นะครับ ข้อดีของพื้นสแลตก็คือ ข้างล่างก็จะมี air flow นะครับ อากาศจะระบายได้ดีกว่านะครับ ก็พื้นก็จะแห้งไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับ ถ้าพื้นแห้งไม่มีกลิ่นก็จะปัญหาเรื่องแมลงวันก็จะไม่ค่อยมีนะครับแมลงวันก็จะมาตามกลิ่นนะครับถ้าหากว่า เราเลี้ยงแน่นเกินไปมีความชื้นเริ่มมีกลิ่นแมลงวันก็จะเริ่ม มานะครับ แต่ถ้าหากว่ามันแห้งตลอดนะครับไม่ชื้นไม่มีกลิ่นแมลงวันก็จะไม่มีปัญหานะครับเรื่องแมลงวัน โอเคตอนนี้ยังตื่นนิดหน่อยนะครับ ขาสีส้มละนะครับแสดงว่าเราได้ปรับเปลี่ยนอาหารเป็นอาหารเป็ดระยะไข่ไปแล้วนะครับคือเป็ดของเราเนี่ยเริ่มไข่มาบ้างแล้วนะครับ สังเกตว่าขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีส้มนะครับ ตอนเย็นก็จะเปิดให้เข้ารังฝั่งประตูนี้นะครับเปิดประตูให้เข้า รังนอนวันนี้ก็จะให้ อยู่ข้างนอกนี้ก่อนนะครับ ก็หลวมๆนะครับอยู่อย่างสบายนะครับ ถ้าเขาไม่เครียดกินได้ก็เดี๋ยวก็ไข่เองนะครับไม่มีปัญหานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบคลิป นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมี ถ้ามี ข้อมูลดีๆ เดี๋ยวเราก็จะอัปเดตให้คนที่สนใจในเรื่องของการเลี้ยงเป็ดไข่ ให้ได้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัย ก็ติดต่อซักถามโทรสอบถามได้ฟรีนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เรายินดีที่จะให้คำแนะนำทุกท่านนะครับที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือยังไม่ได้เป็นลูกค้าก็ไม่มีปัญหานะครับ ยินดี นะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ